ครับช่วงท้ายสำหรับวันนี้ผมก็ยังอยู่ในเรื่องของงานโครงสร้างหลังคา วันนี้ผมจะคุยในเรื่องของการทำดั้ง ของหลังคาครับ ตัวไหนครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆก็คือเนี่ยครับตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งของดั้ง ซึ่งตำแหน่งของดั้งเนี่ยมันจะกำหนด ความสูง ของหลังคา มันจะกำหนด องศาของตัวของจันทัน องศาของหลังคาครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือตัวดั้งเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวรับน้ำหนักของตัวของ จันทัน แล้วก็รับน้ำหนักจากไอ้ตัวอกไก่ลงมาที่ดั้งแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงมาทั้งหมด ลงมาที่ตัวอเสแล้วก็ลงมาที่เสาแล้วก็ลงไปที่ฐานรากซึ่งตรงเนี้ยมีความสำคัญมากคือบ้านจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับดั้งครับอันนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเหมือนผู้หญิงก็ถ้าเกิดว่าจมูกสวยก็คือสวยก็ตัวนี้ครับคือดั้งของบ้านเนี่ยมันมีความสำคัญมากเพราะว่ามันช่วยให้บ้านเนี่ยดูสวยงามช่วยให้บ้านดูว่า บ้านหลังไหนจริตเป็นยังไงแล้วก็มีความ เป็น ในเรื่องของ รสนิยมของแต่ละบุคคลได้ด้วยครับก็วันนี้ผมพามาชมในเรื่องของดั้งแค่นี้ครับเดี๋ยว อีก7 วันผมมีอะไรมาฝากก็ตามกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ